ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1621 ถึง 1622 คุณมีความสัมพันธ์อย่างไรกับปรมาจารย์ขง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง จางเซเวียนมองเห็นวัตถุประสงค์และความตั้งใจของหลัวกั้นเจินกับเหล่าผู้อาวุโสทำให้การปฏิเสธเป็นเรื่องยาก นอกเหนือจากการได้แก้แค้นจางเซเวียนยังเป็นโอกาสเหมาะที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับหลัวเทียนหยาด้วยหลัวเทียนหยารับตำแหน่งหัวหน้าตระกูลหลัวแล้วก็จริงแต่โลกยังคงไม่รู้ว่าเขาเป็นใครและมีความเก่งกาจแค่ไหน จะมีใครอื่นที่เหมาะจะเป็นหินรองฝ่าเท้าเพื่อสร้างชื่อเสียงให้หลัวเทียนหยามากกว่าทายาทน้อยผู้โด่งดังของตระกูลจางซึ่งทุกวันนี้ชื่อของเขาก็ติดปากผู้คนมากมาย ในช่วงเวลาที่กำลังขบอกกับใจอยู่นั้นจางเซเวียนชำเลืองมองหลัวลั่วชิงทางหางตาเห็นเธอยิ้มสดใสเขาจำไม่ได้ว่าเคยเห็นรอยยิ้มชื่นบานแบบนี้มาก่อนบนสีหน้าที่เฉยเมียวเป็นปกติของเธอ ในตอนนั้นจางเซเวียนรู้สึกประสาทกินมากขึ้นกว่าเดิม คุณเป็นคนรักของผมหรือเปล่าคุณควรจะคอยช่วยเหลือผมตอนที่ผมตกที่นั่งลำบากไม่ใช่หรือคุณนิ่งเฉยอยู่ได้อย่างไรหลังจากที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว ขณะที่จางเซเวียนไม่รู้ว่าควรจะแสดงปฏิกิริยาอย่างไรต่อสายตาคาดหวังหลายคู่ที่อยู่รอบตัวเขาก็ได้ยินโทรจิตจากหลัวลั่วชิงอันที่จริงฉันคิดว่าน่าจะดีกว่าถ้าคุณตอบรับคำขอของพวกเขา ตอบรับคำขอของพวกเขาสีหน้าของจางเซเวียนไม่สู้ดีคุณอยากให้ผมทำร้ายตัวเองหรือ ไม่ใช่เสียหน่อยอันดับแรกคุณก็พาพวกเขาไปตระกูลจางหาโอกาสเหมาะๆเพื่อเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณและจัดการให้ทั้งสองตระกูลได้จับเข่าคุยกันเพื่อแก้ปัญหาอย่างสันติไม่อย่างนั้น ด้วยความแค้นเคืองที่ตระกูลหลัวมีต่อตระกูลจางยิ่งคุณชดใช้ให้พวกเขามากเท่าไหร่พวกเขาก็จะมีอาวุธทรงพลังที่จะใช้เล่นงานตระกูลจางได้มากขึ้นเท่านั้นในกรณีเลวร้ายที่สุดตระกูลหลัวอาจรู้สึกว่าพวกเขาพร้อมที่จะเปิดสงครามด้วยพละกำลังที่เพิ่งค้นพบใหม่การที่สองตระกูลจะไกล่เกลี่ยกันได้ย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คุณจะวางเฉยก็ไม่ได้เหมือนกันนะหลัวลั่วชิงอธิบาย อาจารย์เซเวียนครุ่นคิดหนัก ที่หลัวลั่วชิงพูดก็มีเหตุผล ตระกูลหลัวมีความอาฆาตแค้นอย่างล้ำลึกกับตระกูลจางซึ่งแม้การที่เขาอยากชดใช้ความเสียหายให้กับตระกูลหลัวจะเป็นไปด้วยความปรารถนาดีแต่การกระทำอย่างนั้นก็ไม่ต่างกับการกระพือความปรารถนาที่จะแก้แค้นให้ลุกโชนขึ้นอีกซึ่งไม่เพียงแต่จะแก้ไขความขัดแย้งไม่ได้ยังจะทำให้มันเลวร้ายกว่าเดิมด้วย ในเมื่อตระกูลหลัวของเราแข็งแกร่งพอแล้วจะไกล่เกลี่ยกับตระกูลจางไปเพื่ออะไรความคิดอันเลวร้ายนี้ย่อมฝังรากลึกลงไปในใจของสมาชิกตระกูลหลัว ถ้าจางเซเวียนปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปแบบนี้ไม่ช้าไม่นานการต่อสู้ระหว่างสองตระกูลจะต้องเกิดขึ้นแทนที่จะปล่อยให้เหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ดำเนินต่อไปเขาควรจะรีบแก้ไขมันโดยด่วน ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ไม่อาจวุ่นวายกับการสลับสับเปลี่ยนร่างระหว่างหลัวเทียนหยากับจางเซเวียนได้เขาคงจะเหนื่อยตายเสียก่อน ผมก็คิดว่าคงไม่มีหนทางอื่นหลังจากตรัสรองแล้วถึงจางเซเวียนจะยังลำบากใจแต่ลงท้ายเขาก็พยักหน้าเอาเถอะผมตอบรับคำขอของพวกคุณออกเดินทางไปตระกูลจางกันเดี๋ยวนี้เลย วูฮูออกเดินทางไปตระกูลจางกันเถอะ เตะก้นเจ้าจางเซเวียนนั่น เหล่าผู้อาวุโสพากันโห่ร้องด้วยความยินดีปรีดา จางเซเวียน สมาชิกตระกูลหลัวต่างเตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางอยู่แล้วเมื่อได้การตอบรับจากจางเซเวียนพวกเขาก็รีบลุกขึ้นยืนโดยไม่ลังเลและเรียกอสูรระดับเซียนบินได้ของตัวเองมา อสูรระดับเซียนบินได้หลายสิบตัวปรากฏขึ้นกลางอากาศเกิดเป็นภาพอันสง่างาม เป้าหมายของตระกูลหลัวคือเพื่อเรียกคืนชื่อเสียงของพวกเขาดังนั้นแม้จางเซเวียนจะสามารถพาพวกเขาทะลุมิติไปได้โดยเฉพาะหลังจากที่เขาสำเร็จความเข้าใจเรื่องแก่นสารแห่งมิติและการสกัดกั้นมิติแล้วแต่คนเหล่านั้นก็เลือกที่จะบินไปโดยใช้อสูรระดับเซียนบินได้เพื่อดึงดูดความสนใจของชาวโลก จางเซเวียนยืนอยู่บนหลังของอสูรระดับเซียนบินได้ตัวหนึ่งเขาชำเลืองมองหลัวลั่วชิงซึ่งกำลังกลั้นหัวเราะอยู่เขาตัดพ้ออย่างน้อยอกน้อยใจ คุณคิดว่าผมอยากตกอยู่ในสภาพนี้หรือ ชาติก่อนผมทำอะไรผิดไว้ชาตินี้สวรรค์ถึงลงโทษผมแบบนี้ ช่างมันเถอะเราจะไม่คิดเรื่องนี้แล้วให้ความสำคัญกับการพยายามฝ่าด่านวรยุทธไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ขั้นหนึ่งดีกว่า ถึงจะท้อใจแค่ไหนแต่จางเซเวียนก็รู้ดีว่าคิดมากไปก็ไร้ประโยชน์จึงหลับตาและใช้สมาธิพิจารณาภูมิปัญญาที่เขาได้ถ่ายโอนไว้หวังว่าจะพบแรงบันดาลใจที่นำไปสู่การฝ่าด่านวรยุทธไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่2 วันผ่านไปอย่างรวดเร็วขณะที่จางเซเวียนรู้สึกว่าเขาพบเส้นทางที่เหมาะสมแล้วและกำลังจะดำเนินการฝ่าด่านวรยุทธเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวของเขา คุณคิดจะฝ่าด่านวรยุทธไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ตอนนี้หรือ เขาหันไปและเห็นหลัวลั่วชิงกำลังมองอยู่ นั่นคือความตั้งใจของผมจางเซเวียนพยักหน้ารับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องปกปิดเรื่องนี้จากสาวน้อยที่อยู่ตรงหน้า ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงลำบากใจที่จะอธิบายว่าตัวเองยกระดับวรยุทธ์ได้รวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไรหรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องพยายามปกปิดวรยุทธ์ไว้แต่เขาไม่คิดว่าจำเป็นจะต้องทำแบบนั้นต่อหน้าหลัวลั่วชิง ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างหลัวลั่วชิงไม่เคยประหลาดใจกับการกระดับวรยุทธ์อย่างพรวดพราดของเขาและไม่เคยตั้งคำถามด้วยตรงกันข้ามดูเหมือนว่าเธอจะคาดเดาเหตุการณ์แบบนี้ไว้แล้ว อย่าเพิ่งรีบร้อนการฝ่าด่านวรยุทธ์ของนักรบระดับเซียนนั้นมีหลายระดับอย่างเช่นเซียนฟ้าประทานซึ่งสำหรับวรยุทธ์ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็เป็นแบบเดียวกันคงไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีนักหากคุณจะรีบร้อนฝ่าด่านวรยุทธ์ขั้นต่ำหลัวลั่วชิงพูด การฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มีหลายระดับหรือจางเซเวียนถามด้วยความสงสัย ก่อนหน้านี้เขาได้พบแท่นสถาปนาเซียนของจริงและได้ใช้พลังจากที่นั่นเพื่อผลักดันการฝ่าด่านวรยุทธไปสู่การเป็นเซียนฟ้าประทานและก็เพราะการฝ่าด่านวรยุทธแบบไม่ธรรมดาในครั้งนั้นที่ทำให้พลังปราณของเขามีทั้งปริมาณและความเข้มข้นเหนือชั้นกว่าผู้ที่มีวรยุทธระดับเดียวกัน หรือว่าจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นกับการฝ่าด่านวรยุทธไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ด้วย ไม่มีอะไรแบบที่เรียกว่านักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ฟ้าประทานหรอกหลัวลั่วชิงตอบมองเห็นความสงสัยของจางเซเวียนแต่กรรมวิธีการฝ่าด่านวรยุทธไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่จะส่งผลให้เกิดความแตกต่างมากมายในประสิทธิภาพการต่อสู้ของนักรบแต่ละคน จางเซเวียนไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของคนรักของเขาเป็นใครแต่สิ่งหนึ่งที่เขาแน่ใจก็คือคนรักของเขาคนนี้มีความรอบรู้เรื่องวรยุทธเหนือชั้นกว่าเขามากถ้าไม่ใช่เพราะเธอเขาก็คงไม่ประสบความสำเร็จในการเป็นเซียนฟ้าประทาน และในเมื่อเธอพูดออกมาแล้วเขาก็ควรใส่ใจ ขั้นแรกของนักวรยุทธ์ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คือการพักฟื้นภายในเป็นวรยุทธ์ที่จะทำให้นักรบสามารถกระจายการรับรู้จิตวิญญาณของพวกเขาเข้าสู่ทุกเซลล์ในร่างกายและยกระดับกายเนื้อขึ้นจากขั้นพื้นฐานเหมือนกับการเจริญเติบโตหลัวลั่วชิงอธิบาย การฝ่าด่านวรยุทธ์แบบทั่วไปสู่ขั้นการพักฟื้นภายในนั้นนักรบจะต้องบ่มเพาะการรับรู้จิตวิญญาณของตัวเองให้อยู่ในรูปแบบที่ทรงพลังและใสกระจ่างกว่าเดิมการฝ่าด่านวรยุทธ์แบบนี้ไม่ยากเท่าไหร่เป็นวิธีการที่ถือว่าอ่อนดเด็กไม้โทอยรู้จักกันในชื่อกรรมวิธีการฝ่าด่านวรยุทธ์ขั้นต่ำในเมื่อมีขั้นต่ำก็ย่อมมีขั้นสูง ว่ากันว่านี่เป็นวิธีเดียวที่เหล่านักรบรู้กันว่าจะทำให้พวกเขายอกระดับวรยุทธ์ไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ซึ่งมีเพียงคนเดียวในทวีปแห่งปรมาจารย์ที่ออกแบบกรรมวิธีที่เหนือชั้นกว่าในการฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จด้วยหลัวลั่วชิงพูดต่อ คุณหมายถึงปรมาจารย์ของจางเซเวียนตั้งคำถาม ในประวัติศาสตร์ของทวีปแห่งปรมาจารย์บุคคลที่โด่งดังที่สุดก็คือปรมาจารย์ของหากใครสักคนจะสามารถออกแบบกรรมวิธีที่เหนือชั้นกว่าในการฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ก็ย่อมเป็นเขา ใช่แล้วปรมาจารย์ของหลัวลั่วชิงพยักหน้าตอนที่เขาเป็นแค่นักรบระดับเซียนขั้นก้าวสูงสุดเขาได้ในเปล่าเพลิงสวรรค์เข้าสู่ร่างกายเพื่อบ่มเพาะการรับรู้จิตวิญญาณด้วยความร้อนแผดเผาของมัน ทำให้การรับรู้จิตวิญญาณมีความทนทานและแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยเหตุนี้เขาจึงแข็งแกร่งกว่านักรบทั่วไปมากหลังจากที่ฝ่าด่านวรยุทธ์สำเร็จแล้วทั้งปริมาณพลังปราณและความแข็งแกร่งที่เขามีนั้นต่อให้นักรบที่มีวรยุทธ์ขั้นนักปราชญ์โบราณโดยทั่วไปก็เทียบชั้นไม่ได้และนั่นคือการปูรากฐานให้เขากลายเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เปลวเพลิงสวรรค์จางเซเวียนตัวแข็งเมื่อได้ยินคำนั้น ก่อนหน้านี้เจตจำนงของปรมาจารย์ขงได้บอกเขาว่ากุญแจที่นำไปสู่การแก้ไขสภาวะครรภ์เป็นพิษแต่กำเนิดคือการได้เป็นปรมาจารย์ระดับ9ดาวและนำเอาเปลวเพลิงสวรรค์เข้าสู่ร่างของตัวเองเพื่อแผดเผามัน สำหรับผู้ที่จะได้เป็นปรมาจารย์ระดับ7ดาวจะต้องมีวรยุทธ์ตั้งแต่ระดับเซียนขั้น2ถึงขั้น4ปรมาจารย์ระดับกึ่ง8ดาวจะมีวรยุทธ์ระดับเซียนขั้น5ส่วนปรมาจารย์ระดับ8ดาวนั้นจะมีวรยุทธ์ตั้งแต่ระดับเซียนขั้น6ถึงขั้น8ดังนั้นผู้ที่มีวรยุทธ์ระดับเซียนขั้น9โดยทั่วไปก็น่าจะเป็นปรมาจารย์ระดับกึ่ง9ดาว มีกรณีพิเศษอยู่บ้างที่นักรบระดับเซียนขั้น9สูงสุดบางคนได้รับตราสัญลักษณ์ปรมาจารย์ระดับ9ดาวก่อนล่วงหน้าแต่โดยทั่วไปเงื่อนไขของการได้เป็นปรมาจารย์ระดับ9ดาวก็คือต้องสำเร็จยุทธขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ หรือนั่นจะหมายความว่าที่ปรมาจารย์ขงพูดถึงการได้เป็นปรมาจารย์ระดับ9ดาวนั้นไม่ได้หมายถึงตราสัญลักษณ์จากสภาปรมาจารย์แต่หมายถึงระดับวรยุทธ์เขาจะต้องฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ให้ได้เสียก่อนและจำเป็นต้องใช้กรรมวิธีการฝ่าด่านวรยุทธ์ขั้นสูงด้วยแบบนั้นหรือเปล่า ก็เหมือนกับการทดสอบสายฟ้าเปลวเพลิงสวรรค์คือการลงทัณฑ์รูปแบบหนึ่งที่สวรรค์ส่งมาให้กับเหล่านักรบตอนที่คุณเอาชีวิตรอดจากการทดสอบสถาปนาเซียนมาได้และกลายเป็นเซียนฟ้าประทานคุณรู้สึกไหมว่าทั้งจิตวิญญาณและกายเนื้อของคุณแข็งแกร่งกว่าเดิมทำให้สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าได้อย่างง่ายดายหลัวลั่วชิงถาม จางเซเวียนพยักหน้า โดยทั่วไปตั้งแต่สำเร็จวรยุทธ์ระดับเซียนขั้น5การละทิ้งช่องว่างนักรบก็จะต้องเผชิญกับการทดสอบสายฟ้าเพื่อบ่มเพาะจิตวิญญาณต้นกำเนิดของตัวเองแล้ว แต่เพราะได้ผ่านการทดสอบสถาปนาเซียนจิตวิญญาณและกายเนื้อของจางเซเวียนจึงยกระดับขึ้นไปจนเหนือชั้นกว่าระดับวรยุทธ์จริงของตัวเอง ทำให้เขามีความแข็งแกร่งกว่านักรบทั่วไป ในเมื่อเป็นอย่างนั้นก็พอเข้าใจได้ว่าเปลวเพลิงสวรรค์จะทำให้การรับรู้จิตวิญญาณของเขาแข็งแกร่งขึ้นและทำให้เขามีประสิทธิภาพการต่อสู้ที่เหนือชั้นกว่าเมื่อเทียบกับนักรบคนอื่นๆผมได้อ่านหนังสือมากมายที่เกี่ยวกับการฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แต่ไม่มีเล่มไหนพูดถึงความแตกต่างระหว่างกรรมวิธีการฝ่าด่านวรยุทธ์ขั้นต่ำกับขั้นสูงเลย ถ้าปรมาจารย์ขงเป็นเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่คิดค้นและรับรู้สิ่งนี้แล้วลั่วชิงคุณเรียนรู้มันได้อย่างไร จางเซเวียนเก็บความมาอยากรู้ไว้ไม่ไหวเขามองหน้าเธอและตั้งคำถามคุณมีความสัมพันธ์อย่างไรกับปรมาจารย์ขง ตอนที่ 1622 ปูชนียสถานนักปราชญ์ถูกโจมตี เมื่อตอนที่พวกเขาอยู่ที่สถาบันปรมาจารย์หงหยวนหลัวลั่วชิงได้พาเขาไปยังแท่นสถาปนาเซียนและทั้งคู่ก็ได้เข้าสู่มิติลี้ลับซึ่งซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่นั้นพวกเขาได้พบลายมือปรมาจารย์ขงที่นั่นแต่หลัวลั่วชิงกลับมอบให้จางเซเวียนโดยไม่ลังเลทั้งยังพูดว่าเธอสามารถหามันได้อีกตราบเท่าที่เธอต้องการ หลังจากนั้นเมื่อพวกเขาเข้าสู่พระราชวังชิวอูเธอก็บอกว่าเธอกำลังตามหาทรัพย์สมบัติชิ้นหนึ่งและไม่ได้สนใจใยดีกับมรดกตกทอดของนักปราชญ์โบราณชิวอูเลย มาตอนนี้ เธอก็ยังพูดถึงกรรมวิธีฝ่าด่านวรยุทธ์ขั้นสูงที่มีแต่ปรมาจารย์ขงเท่านั้นที่ทำสำเร็จเป็นไปได้ไหมว่าเธอจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับปรมาจารย์ขง ไม่อย่างนั้นเธอจะรู้เรื่องของปรมาจารย์ขงมากขนาดนี้ได้อย่างไร เมื่อเจอกับคำถามปุบปับของจางเซเวียนหลัวลั่วชิงชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะก้มหน้าลงและนิ่งเงียบเมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้งก็ปรากฏความวิงวอนในแววตาคู่นั้นขณะที่พูดว่าอย่าถามหรือคาดเดาอะไรอีกเลยฉันบอกคุณไม่ได้จริงๆแต่เห็นหลัวลั่วชิงไม่เต็มใจจะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับตัวเธอจางเซเวียนอดรู้สึกคับข้องใจไม่ได้แต่ก็รู้ดีว่าไม่มีทางทำอะไรได้กับเรื่องนี้จึงได้แต่ถอนหายใจและพูดว่าเอาเถอะผมสัญญาว่าจะไม่ซักไซอะไรอีกแต่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนอย่างน้อยที่สุดคุณจะบอกผมได้ไหมว่าชื่อจริงๆของคุณคืออะไร หลังจากพูดจบจางเซเวียนก็มองหน้าหลัวลั่วชิงอย่างร้อนใจ ก่อนหน้านี้เป็นเพราะหลัวชีชีปิดบังชื่อจริงของเธอเรื่องจึงลงเอยด้วยความเข้าใจผิดครั้งใหญ่เขาตั้งใจว่าจะไม่สร้างความผิดพลาดแบบเดิมอีก ถึงหลัวลั่วชิงจะไม่เต็มใจเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงก็ไม่เป็นไรขอแค่เขารู้ชื่อจริงของเธอเขาก็มั่นใจว่าในท้ายที่สุดจะต้องค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเธอจนได้ ในตอนแรกหลัวลั่วชิงไม่เต็มใจตอบแต่เมื่อเห็นสีหน้าของจางเซเวียนก็ใจอ่อนเธอส่ายหน้าอย่างจนปัญญาแล้วตอบว่านั่นไม่ใช่ชื่อจริง เป็นอย่างที่เขาคาดไว้เลย จางเซเวียนจ้องหน้าหลัวลั่วชิงแล้วถามต่อถ้าหลัวลั่วชิงไม่ใช่ชื่อจริงของคุณ แล้ว เขารู้สึกแปลกๆก็อยู่แล้วตั้งแต่เมื่อรู้ว่าไม่มีตระกูลหลัวอยู่ในรายชื่อตระกูลต่างๆของ100สำนักแห่งนักปราชญ์และความจริงที่หลัวลั่วชิงเพิ่งบอกว่าตัวเองไม่ได้ใช้แซ่หลัวก็อธิบายอะไรได้มาก อย่าถามอะไรให้มากกว่านี้อีกเลยนะหลัวลั่วชิงร้องขอไม่ใช่เพราะฉันไม่อยากเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกับคุณแต่ฉันพูดไม่ได้ถ้าฉันพูดไม่เพียงแต่ฉันที่จะต้องทุกข์ใจแม้แต่คุณก็จะต้องเจอกับเรื่องเดือดร้อนสาหัส ผมเข้าใจผมจะไม่ถามแล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หลัวลั่วชิงพูดอะไรแบบนี้ถึงจางเซเวียนจะยังไม่แน่ใจว่าปัญหาแบบไหนที่พวกเขาจะต้องเผชิญแต่เมื่อดูจากการที่เธอหวาดกลัวทั้งๆที่ตัวเองก็มีพละกำลังไม่น้อยก็แปลว่าเรื่องนั้นน่าจะซับซ้อนกว่าที่เขาคิดไว้ เท่าที่ผมรู้การฝ่าด่านวรยุทธไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นั้นไม่อาจเรียกเปลวเพลิงสวรรค์มาได้แล้วปรมาจารย์ขงทำได้อย่างไรเขาใช้ศาสตร์ลับพิเศษบางอย่างหรือเปล่าจางเซเวียนรีบเปลี่ยนเรื่อง โดยทั่วไปเมื่อนักรบฝ่าด่านวรยุทธไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ขั้นสองร่างอันทรงเกียรติเท่านั้นที่เปลวเพลิงสวรรค์จะถูกเรียกมาเปลวเพลิงสวรรค์จะชำระล้างสิ่งแปดเปื้อนในร่างกายของผู้นั้นเพื่อให้กำเนิดกายเนื้อที่สมบูรณ์แบบอย่างไร้ที่ติ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือปรมาจารย์ขงน่าจะใช้ศาสตร์ลับบางอย่างเพื่อเรียกเปลวเพลิงสวรรค์มาขณะที่อยู่ระหว่างการฝ่าด่านวรยุทธไปสู่วรยุทธขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ขั้นหนึ่ง เห็นจางเซเวียนไม่ซักซาเรื่องตัวตนของเธออีกหลัวลั่วชิงถอนหายใจอย่างโล่งอกก่อนจะตอบว่าฉันเองก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำได้อย่างไรแต่ฉันรู้ว่าจะค้นพบกรรมวิธีนั้นได้ที่ไหน ที่ไหนล่ะ ถ้าเขาพบศาสตร์ลับที่สามารถดึงเอาเปลวเพลิงสวรรค์มาบ่มเพาะร่างกายและการรับรู้จิตวิญญาณของเขาได้ไม่เพียงแต่ประสิทธิภาพการต่อสู้จะเพิ่มขึ้นยังสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องสภาวะครรภ์เป็นพิษแต่กำเนิดในตัวได้ด้วยเท่ากับยิงกระสันนัดเดียวได้นกสองตัว สภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่หลัวลั่วชิงตอบในครั้งนั้นตอนที่ปรมาจารย์ขงกำลังฝ่าด่านวรยุทธไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เขาได้ก่อตั้งสภาปรมาจารย์ขึ้นแล้วและในสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่นั่นแหละที่ปรมาจารย์ขงค้นพบแรงบันดาลใจในการคิดค้นศาสตร์ลับและประสบความสำเร็จในการยกระดับวรยุทธของเขาไปสู่ขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นหากคุณมุ่งหน้าไปที่สภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ก็น่าจะพบศาสตร์ลับนั้น หลัวลั่วชิงยังพูดไม่ทันจบจางเซเวียนก็เลิกคิ้วเขาสะบัดข้อมือแล้วตราหยกสื่อสารก็มาอยู่ในมือของเขา เอะ เห็นทีท่าของจางเซเวียนหลัวลั่วชิงรู้ทันทีว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า มีบางอย่างเกิดขึ้นที่ปูชนีสถานนักปราชญ์จางเซเวียนเลิกคิ้ว ข้อความบนตราหยกสื่อสารที่เขาเพิ่งได้รับนั้นมาจากปรมาจารย์จารย์แห่งปูชนีสถานนักปราชญ์ ปูชนีสถานนักปราชญ์หลัวลั่วชิงขมวดคิ้ว ใช่จางเซเวียนพยักหน้าเขารีบอ่านรายละเอียดและพูดว่ามีใครบางคนบุกเข้าไปในปูชนีสถานฝ่ายในผมต้องไปตรวจสอบสักหน่อย หลังจากพูดจบเขาก็ลุกขึ้นยืน ฉันจะไปกับคุณด้วยหลัวลั่วชิงพูด ได้สิรู้ดีว่าวรยุทธของคนรักของเขาน่าจะถึงขั้นชั่วกาลปาวสานแล้วจางเซเวียนจึงพยักหน้าโดยไม่ลังเล ทั้งคู่รีบออกจากห้องโดยสารบนหลังของอสูรระดับเซียนบินได้ ท่านหัวหน้าเห็นจางเซเวียนกำลังจะจากไปอย่างปุบปับหลัวกั้นเจินกับคนอื่นๆรีบเข้ามาด้วยสีหน้าประหลาดใจ ผมมีเรื่องด่วนที่ต้องไปจัดการจางเซเวียนพูด เขาไม่อาจเปิดเผยความจริงที่ว่าเขาเป็นหัวหน้าปูชนีสถานเพราะไม่อย่างนั้นก็เท่ากับเปิดเผยว่าตัวเองคือจางเซเวียน แต่ตระกูลจางหลัวกั้นเจินอุทานด้วยความร้อนใจ ผมจะเดินทางไปตระกูลจางทันทีที่จัดการเรื่องราวที่นั่นเสร็จพวกคุณไม่ต้องกังวลจางเซเวียนพูดพร้อมกับโบกมือ กลุ่มคนที่บุกเข้าไปในปูชนีสถานนักปราชญ์น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ลักพาตัวเจ้าหยากับลูกศิษย์คนอื่นๆของเขาไปคราวก่อนพวกนั้นหนีรอดไปได้ซึ่งเขาก็ตั้งใจว่าจะไม่ให้เรื่องแบบเดิมเกิดขึ้นอีก แต่หลัวกั้นเจินขมวดคิ้ว พอทีนี่ไม่ใช่เรื่องที่มีไว้หารือผมจะกลับมาให้ทันเวลาที่เราจะต้องรับมือกับพวกตระกูลจางจางเซเวียนโบกมืออย่างหมดความอดทน จากนั้นเขาก็สะบัดข้อมือและนำหอกออกมาชี้ตรงไปยังมิติที่อยู่ตรงหน้า ฟึบ เกิดรอยแยกของมิติขึ้นตรงหน้าเขาจางเซเวียนรีบผนุบเข้าไปมีหลัวลั่วชิงตามไปติดๆในชั่วพริบตาทั้งคู่ก็หายวับไป นี่มันการทะลุผ่านรอยแยกแห่งมิติ หลัวกั้นเจินกับคนอื่นๆหน้าซีดด้วยความพรั่นพรึง พวกเขารู้อยู่แล้วว่าท่านหัวหน้าเป็นทายาทตระกูลหลัวที่มีความเก่งกาจอย่างน่าทึ่งเพราะคนธรรมดาสามัญย่อมไม่อาจทำความเข้าใจแก่นสารของมิติและการสกัดกั้นมิติได้แต่เรื่องจริงก็ยังคงย้ำเตือนอยู่ว่าเขาเป็นแค่นักรบระดับเซียนขั้นก้าวสูงสุดเท่านั้นทุกคนจึงยังรู้สึกว่าพละกำลังของหลัวเทียนหยายังไม่สูงส่งเท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่หัวหน้าตระกูลเพิ่งทำลงไปทำให้พวกเขารู้ทันทีว่าประเมินอีกฝ่ายต่ำไป เกิดอะไรขึ้นท่านหัวหน้าถึงรีบร้อนขนาดนั้นหลัวชิงเฉินตั้งคำถาม ผมก็ไม่รู้ แต่ในเมื่อท่านหัวหน้าให้คำมั่นชัดเจนแล้ว พวกเราก็เดินทางต่อกันเถอะความแค้นในใจผมจะไม่มีวันลบเลือนจนกว่าจะทำให้เจ้าจางเซเวียนนั่นยอมคุกเข่าร้องขอความเมตตาได้หลัวกั้นเจินคำรามด้วยแววตาเย็นเยียบ ผู้อาวุโสคนอื่นๆพยักหน้ารับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาเดินทางสู่ตระกูลจางแต่ไม่มีวันไหนที่จะรู้สึกกระตือรือร้นเท่ากับวันนี้เลย ในที่สุดตระกูลหลัวก็จะได้พบกับความรุ่งเรืองครั้งใหม่แล้ว ฟึบ รอยแยกแห่งมิติเปิดออกจางเซเวียนกับหลัวลั่วชิงกระโจนออกมาหลังจากเหลียวมองโดยรอบทั้งคู่ก็รู้ว่ามาถึงทางเข้าปูชนียสถานนักปราชญ์แล้ว จางเซเวียนขับเคลื่อนพลังปราณในร่างของเขาและกลับคืนสู่รูปลักษณ์เดิมเมื่อชำเลืองมองสาวน้อยที่อยู่ข้างๆก็เห็นว่าหลัวลั่วชิงสลัดการปลอมตัวของเธอออกแล้วเช่นกัน ไม่ช้าทั้งคู่ก็เข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์ เกิดอะไรขึ้น สิ่งแรกที่จางเซเวียนรู้สึกได้เมื่อเข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์ก็คือทั่วทั้งบริเวณเต็มไปด้วยเศษซากของอาคารและสิ่งปลูกสร้างที่พังทลายมีหลุมมีรูนับไม่ถ้วนปรากฏอยู่ทุกแห่งราวกับปูชนียสถานนักปราชญ์เพิ่งผ่านการต่อสู้อย่างหนักหน่วงมา มีรังสีของเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นจางเซเวียนเปิดใช้งานดวงตาอย่างรู้เขาตรวจสอบพื้นที่โดยรอบและพบเจตนาสังหารของเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นพร้อมกับรังสีของเหล่าปรมาจารย์หลงเหลืออยู่ในบริเวณนั้น เห็นได้ชัดว่ามีเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นบุกรุกมาที่ปูชนียสถานนักปราชญ์และเกิดการต่อสู้อันดุเดือดขึ้น ท่านหัวหน้าคุณกลับมาแล้ว ขณะที่จางเซเวียนกำลังสำรวจพื้นที่โดยรอบปรมาจารย์เกอร์และผู้อาวุโสของปูชนียสถานนักปราชญ์อีกหลายคนก็บินมา เกิดอะไรขึ้นที่นี่จางเซเวียนถามอย่างเคร่งเครียด เรียนท่านหัวหน้าเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นบุกรุกปูชนียสถานนักปราชญ์ของเราและเข้าไปถึงปูชนียสถานฝ่ายในปรมาจารย์จารย์ประสานมือพร้อมกับรายงานด้วยแววตาที่ยังคงความกังขาแต่พวกมันจากไปพร้อมกับรูปปั้นของนักปราชญ์คุยเท่านั้นไม่ได้นำสิ่งอื่นไปเลยและไม่ได้สังหารใครด้วยทั้งหมดที่พวกมันทำก็คือทำลายอาคาร 2-3 หลังและสร้างความปั่นป่วนครั้งใหญ่ขึ้นก่อนจะหลบหนี พวกมันขโมยรูปปั้นของนักปราชญ์คุยเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นจางเซเวียนชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะรีตาเมื่อนึกได้ เขากำหมัดแน่นขณะพึมพำหรือพวกมันมาที่นี่เพื่อร่างกายท่อนบนของไอ้โหด JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง